สวัสดีวันพุธ ดักแกไปหนึ่ง step โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่แย่แล้วทุกคนตอนเนี้ยแม่ผัวจากสวรรค์ไม่พอใจที่แฟนสาวจะคบกับ boyfriend แต่ว่าตอนนี้ boyfriend กลายเป็นสาวน้อยผมฟ้าซะแล้ว จะเกิดยังไงขึ้น บทสรุปจะเป็นยังไงนั้น ไปตามชมกันได้เลย ขอประเดิมกับแม่ผัวด้วย เพลงสุดฮิต เพลงปีโป้ เพลงปีโป้ในตำนาน ไปกันเลย
Three, two, one, go!
สู้เขา girlfriend <laughs> เอ้เอ้ boyfriend ผมฟ้านั่งสบายใจเฉียบทุกคน <laughs> เอ้เอ้แม่ผัวก็ไม่น้อยหน้า ตื้อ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 อ้าวแม่ผัวส่งใหม่ มาจากสวรรค์ พร้อมกับพื้นหลังที่เป็นเทวดาเต้นปีโป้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 เอ้าทุกคนดูดิข้างหลังมีเทวดาเต้นด้วย <laughs> เอ้ยไม่ยอมแพ้แม่ผัวหรอกนะ ถึงแม้ boyfriend จะกลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้เด็ดขาด <laughs> เอ้ยแสนติมาเลยแม่ผัว โอ้ใกล้จบแล้ว เอ้หมดแม่ผัวในตำนานศึกนี้ใครจะชนะกันแน่นะ โอเคก็จบกันแล้วนะครับทุกคนกับ mod แม่ผัว <laughs> ก็โอเคนะครับทุกคนแต่เสียดายที่เพลงยังใช้เป็นเพลงของแม่ยายเหมือนเดิมนะครับน่าเสียดายไปหน่อย โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนมามาชนหมัดกันหน่อย ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye